สียงใคร เสียงของป๋ากิจคนใหญ่ แห่งเมืองนครพนม เสียดายเด้แป๊กโก้ไม่มาเนี่ย ขาดนักร้องนำประจำวงเลย เสียดายแป๊กโก้ไหม
เสียดายจริงๆเลย
ไม่มีนักร้องนำเลยพระนครรวมมิตรเที่ยวนี้ ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้ม
เป็นหน้า หัวใจ
หัวใจฉัน
แทบบ้า
นวลนอนน้ำตาอยู่นะ ไก่
จ๋า
แม้ว่าต้อง
ผิดหวัง โอ้โห เดี๋ยว เมนูอาหารมีหมู
กระทะ
กระทะ มีบาร์บีคิว ปลาเผา ข้าวผัดแล้วก็ผลไม้อ่ากำลังจะทยอยมาครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์ก่อน กินผลไม้ขบเคี้ยวขนมของว่างนะ รอ กับข้าวนะครับห้าเมนูเด็ดวันนี้นะครับกุ๊กใหญ่จากกรุงเทพมหานครพี่แดงเจ้าเก่า
นี่ไม่ใช่แค่นมเพราะเรา plus ประโยชน์เต็มกล่อง เอส ยี่สิบหก โอเมก้า Plus ซื้อเลย
เออ จะได้
สีชมพูโลชั่นเนื้อเซรั่ม
ขาดนักร้องนำเลย
ใสผิว glow เล่นแสง
เนื้อเขาบางเบามากทาแล้วก็คือไม่หนักผิวเลย
ขาดนักร้องนำประจำวง
โอ้ยเรามันไม่ได้เพลง
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย
เราไม่ได้ได้เพลง
นี่สักเพลงไหม ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง
เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที ปราณีหลั่งไหล
หวังเธอเป็นยา รักษายาดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจน้องพี่ และเสียคืนทาง พี่ไม่ดำเหมือนดังคนนั่งตาลอ อนาคตยังเริ่มหักงอ ถึงหลอกไม่มีวัน มาแล้วครับเมนู เมนูเด็ดนะอันนี้เป็นผลไม้รวมนะครับ เดี๋ยวกำลังตั้งเตา รักคมเมื่อข้าวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนตีจากเออจัดเลยผู้เฒ่าหิวละ จัดชุดเลยฮะ เออจัดชุดเลย โอ้
แล้วเอาเสื้อแขนยาวมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ ก็ สีแดงเนี่ย สีแดงเนี่ย รักคมเมื่อ
เมื่อข้าวกระเป๋าเป็นแบกถูกแฟนที่จาก มองห้องยามยา ไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่ก็ดมแต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จมขาดคนดู
เมียมันบอกว่า เออ ไม่ใช่ มันเมียมันบอกให้โทรไปบอกมัน อยู่เนี่ยหนองไผ่เนี่ย อยากมาแล้วบักลังอ่ะ คนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ทำร้ายก็เชิญ
แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่า
ลงทันด้วยความลาจา
นึกเสียว่าสงสาร
ไว้ หยาดเพชรหยาดลองทองใส แม้ อยู่ใน ความมืดมน โอ้หรอ
เพลงนี้เราไลฟ์อยู่โอเค
บุญนี้บาปนำ พี่มาไม่เจอนวลนาง
ทั่วทิ้ง พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนะ พี่อ้างว่า อารมณ์
นางไม้แม่เอ่ยยายเฉยให้ชาววิญญาณ นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุราระบม หรือเจ้า เขาไพรบางไว้ซ่อนชม ขอพระใจพนม ยอมสิ้นลมบวงสรวงจอมไพร
พี่แดงอยู่ห้องไหน
เทพารักษ์
พี่แดงนะ
ร่มใจ สา ขาวผมพานางน้องมาให้ข้าชนะพระไทย มีน้ำตา ข้าหลั่งรินจากใจ ขอหลั่งไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอดุลตักน้ำ
จนสางอารมณ์ใจ
ยอมแม้สิ้นใจ
สิ้นสวงแต่ปวงเท วา
ขอให้เจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลารากไม้ใส งาม